เลิศด้วยวัตถุที่เราตั้งใจจัดเตรียมมาอย่างดีแล้ว ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งหลับตากันกายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดนะครับ บริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อรองรับบุญที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เหมือนกับแสงทองเรืองรองของขอบฟ้านะครับ ที่ทอทาบมานะครับ ในยามเช้าบรรยากาศสบายๆ ย่อมเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะได้ เห็นวันใหม่แห่งการทำความดี วันแห่งโอกาสของการทำหน้าที่ผู้ให้ ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนดวงตะวันที่ได้ฉายแสงกลับมาทุกเช้าของวันใหม่ นะครับ เพื่อให้ความสว่างแก่ท้องฟ้า สำหรับเรากัลยาณมิตร ก็ได้ให้ความสว่างแก่ดวงใจของเราในการที่เราจะได้ทำบุญตักบาตรนะครับ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่ท่านได้มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา นะครับ การที่จิตมนุษย์ นั้นเป็นประภัสสร คือมีความสว่างในตัวเอง แต่เนื่องจากถูกกิเลสเขาครอบงำ มีความโลภโกรธหลง ดวงใจที่เคยใสสว่างก็อาจจะขุ่นมัว นะครับ แล้วก็มีความหม่นหมองไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มา ทำจิตทำใจให้ใสสะอาดนะครับ ทานศีลภาวนานะครับ ก็จะทำให้จิตใจของเราได้กลับมาผ่องใสสะอาด นะครับ อย่างที่บอกว่าทำอย่างไรให้ใจเราใสใจเราสะอาด ใจเราเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ สิ่งที่เราจะต้องกำจัดความหม่นหมองก็คือกำจัดความโลภนะครับ กิเลสที่อยู่ในใจให้หมดสิ้น การให้หรือการทำทานก็คือสิ่งที่เรา ได้ มาร่วมกัน